แหล่งรวมเรื่องราวนักฟุตบอลทั่วโลกจัดเต็มทุกลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าลีกสเปน กันโชซีเรียอาอิตาลี ลีกเอิงฝรั่งเศส และบุนเดสลีกาเยอรมัน เจาะลึกทุกเรื่องราวลูกหนังทั่วโลก insight ทุกลีก ลึกเข้าถึงทุก story เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนโดย NASA.life ฝากถอนทันใจ การเงินมั่นคง พร้อมดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง แอดมาได้เลยที่ Line @nasav1
ส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราวของยาคุป คีวีออร์กองหลังอนาคตใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอล อย่าลืมนะครับว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งตรงนี้เลยให้กับส่องไกลสตอรี่ด้วยเหมือนเช่นเคยนะครับ อาร์เซนอลได้สร้างเซอร์ไพรส์ดึงตัวปราการหลังดาวรุ่งอย่างยาคุป คีวีออร์มาจากสโมสรสเปเซียเข้ามาเสริมทัพเพื่อมาเพิ่มศักยภาพของทีมในการลุ้นแชมป์ในปีนี้ที่เหลืออยู่ คีวีออร์เริ่มต้นเส้นทางอาชีพค้าแข้งกับสโมสรในลีกสูงสุดของโปแลนด์อย่าง gks tychy ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพของโปแลนด์ในปี 2016 ก่อนจะย้ายไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับอาคาเดมี่ของอันเดอร์เลชในเบลเยียม หลังจากนั้น 2 ปีคีวีออร์ก็โยกไปอยู่กับทีม slovakia ในเซ็นสัญญากับทีมเซลิซิอาเน่พอตเบรโซวาในปี 2019 และเขาก็ตัดสินใจย้ายอีกครั้งกลับมาอยู่กับทีม MSK ชิลิน่าด้วยสัญญายืมตัว จากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ MSK ซิลิน่าใน slovakia ตัดสินใจซื้อขาดมาเลย และกลายเป็นนักเตะหลักของลีก slovakia ซูเปอร์ลีกาจนจบฤดูกาล 2019 ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีชุบตัวจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ผลงานไปเข้าตาแมวมองของสเปเซียในอิตาลี ก็เลยได้ย้ายไปเล่นที่อิตาลีในปี 2021 สเปเซียยอมจ่าย 1,900,000 ปอนด์ หลังจากย้ายมาได้ไม่นานเขากลายเป็นตัวหลักให้กับสเปเซียทันที เป็นปราการหลังด่านสำคัญช่วยทีมรอดพ้นจากการตกชั้นมาถึงซีซั่นนี้ โดยที่ในปี 2022 ถึง 2023 คีวีออนั้นก็ยังโดดเด่นตามมาตรฐานและยึดตำแหน่งเซนเตอร์ตัวจริงแบบต่อเนื่องในช่วงเลกแรกของซีซั่นลงเล่นเป็นตัวจริงตลอด 17 จาก 18 นัดพาทีมขึ้นมาอันดับ 15 และไม่แพ้ใครในเกาโชเซเรียอามาติดกัน 5 เกม ติดต่อกันแล้วจากสถิติลงเล่น 43 นัด จากฟอร์มอันโดดเด่นแบบนี้ทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปแลนด์ชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2022 และก็อยู่ในทีมชุดฟุตบอลโลกที่แข่งขันที่กาตาร์ที่ผ่านมาด้วย คิวิออร์ที่พาทีมชาติโปแลนด์เข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่เตะเท้าซ้ายมีความสูงถึง6ฟุต2นิ้ว บวกกับรูปร่างที่แข็งแกร่งมีความแข็งแกร่งในเรื่องของสรีระ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆในการปะทะกับกองหน้าร่างใหญ่ และยังทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถหวังผลได้ในเรื่องของลูกกลางอากาศทั้งเกมการป้องกันและการลุ้นทำประตู ขณะที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดาวยิงกัปตันทีมชาติโปแลนด์ก็เคยพูดชื่นชมคีวีออว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เขาเป็นผู้เล่นที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆ Good job มากยอดเยี่ยม Perfect Magnificent ขณะที่เตียโก มอตตาซึ่งเป็นอดีตกุนซือใหญ่ของสเปเซียก็เอ่ยชมคีวีออไว้เช่นเดียวกันนะครับ เราจำเป็นต้องมีผู้เล่นที่สร้างความสมดุลให้กับเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วผมก็ได้เจอสิ่งเหล่านี้ในตัวของ ยาคุปเขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาด เขาทุ่มเท เขา มุ่งมั่นทำงานหนักมากๆเลยมันยอดเยี่ยมจริงๆ การย้ายมาของคีวีออนั้นทำให้อาร์เตต้ามีแนวรับที่ไว้ใจได้ให้เลือกมากขึ้น ในกรณีที่มีคนบาดเจ็บหลังจากก่อนหน้านี้ william saliba สรวมถึงกาเบรียลมาเกาเยสก็บาดเจ็บไป ตอนนี้มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนได้แล้ว หลังจากนี้ต้องดูว่ายาคุป คิวิออจะได้ลงสนามมากน้อยขนาดไหน หรือว่าการย้ายมาพรีเมียร์ลีกปีแรกเขาอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยก็ได้ ติดตามได้ตอนต่อไป และนี่คือยาคุป คิวิออและส่องไกลสตอรี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเหมือนเช่นเคย และตอนต่อไป จะเป็นเรื่องใด จัดไป